สวัสดีทุกคน นี่คือ challenge ครั้งใหม่ สาวๆจะรับอาหารที่เหมือนกันแต่คุณภาพแตกต่างกัน บางคนอาจได้อาหารเก่า อาหารเสีย หรือว่าอาหารสุดพรีเมียม ใครกันนะจะโชคดี แต่พวกเขาต้องกินสิ่งที่ได้รับ อาจจะเป็นโดนัทที่มีหนอน เครื่องดื่มที่น่าสนใจ หรืออะไรก็ได้ และคนที่กินสิ่งที่ได้รับไม่ได้ก็จะเป็นผู้แพ้ งั้นก็ไปดูกันเลย เออกลิ่นแย่จังเลย เหม็นจัง อ๋อใช่ เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจข้าวโพดกับช็อกโกแลต เหลือเชื่อไปเลยสวยงามมาก มันต้องอร่อยแน่ๆแทบเราไม่ไหวแล้ว กลิ่นแย่ๆมาจากไหนอะ อะไรตาฉันเหรอ โอเค งั้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เออมีเศษอาหารขนมปังขึ้นรา แย่ที่สุดเลยหัวเราะอะไรกันล่ะ ฉันต้องกินอยู่ดีทำยังไงได้ และไอ้ของเหลวสีเขียวแปลกๆนี่ก็คืออะไร ดูน่าขยะแขยง หวังว่าฉันจะไม่เป็นไรนะ มาลองกันเถอะ เอออย่าแหยง หวังว่ามันจะจบเร็วๆ ฉันจะอ้วก เห็นด้วยสยอง เออ ในที่สุดก็จบแล้ว ฉันรู้สึกแย่ ตาเธอนิโคล ใช่ มาลองกันเถอะ เอาแก้วมารองช็อกโกแลต และจะได้ข้าวโพดเคลือบช็อกโกแลตเต็มแก้ว สวยจัง มาลองกันดีกว่า ดูน่ากินมากๆ และรสชาติก็ ไม่ มันกินไม่ได้เลย อย่าแหยง งั้นฉันขอนะ เอาสิ ขอบคุณมันต้องอร่อยมากแน่ๆ แต่ก่อนที่จะกิน เราจะใช้ระเบิดไดนาไมต์ แล้วก็เอาฝาครอบไว้ และก็รอเท่านั้น เธอจะทำอะไรอะใจเย็นนะ เดี๋ยวเธอก็เห็นเฮ้ยได้แล้ว มาดูว่าเป็นไง โอ้ สวยจังเลย เอ้ย เอาหมวกไปนะ ทั้งหมดนี้เป็นของฉัน มาลองกันเถอะ หน้าตาน่ากินมากเลย อืม อร่อยจัง ฮึเจ้าเล่ห์จริงๆแมนดี้ อืม อร่อยมากๆเลย หยุดกินไม่ได้แล้ว นี่บริตนี่ถึงตาเธอแล้วอะ ได้สิ มาดูว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้ ฮะ หีบสวยๆของฉัน อะไรอะ จุ๊บปะจุ๊บเหรอ ฮะ ขอบคุณนะล้อกันเล่นยังไงเนี่ย สาวๆเห็นปะ โอเค ลองกันได้ ว้าว สีสวยจังเลย ฉันชอบนะ โอ้ ไอเดีย เรามาใช้เครื่องมือพิเศษดีกว่า มันจะเป็นยังไง เธอจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ น่าสนใจกว่าเดิมเยอะ มันได้ผล ดีจัง ขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาลองกันดีกว่า โอ้ กลิ่นไม่ไหม้คืออะไร ช่วยด้วย ฉันไม่รู้ที่ลิ้น ไม่ตลกเลยนะ มันเจ็บ แล้วในห่อนี่คืออะไร โอ้โห นี่มันคืออะไรสักอย่างที่น่ากิน อาจจะเป็นเบอร์เกอร์ก็ได้ ฉันชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ น่าสนใจ โอ้โห ปุ่มเหรอ สุดยอดเลย แปลว่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ อะไร ก็ปุ่มไง ลองอีกทีสิ ก็ได้ ใส่เข้าไปในฝา แล้วก็เปิดดู โอ้วิเศษไปเลยโดนัทแสนสวย มันเปล่งประกายเป็นแวววาว น่ากินสุดๆ นี่นิโคลมาแลกอาหารกันดีไหม ไม่ งั้นก็ได้ ฉันจะลองสิ่งที่ฉันมี มาดูกันว่าในห่อนี้มีอะไร เออไม่นะ มันคือโดนัท โดนัทมีหนอนเต็มเลย ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไร มันก็แค่หนอน มันทำอะไรไม่ได้หรอก ฮะ มีบางอย่างในปากฉันนะ มันกำลังขยับ มันคือหนอน มันเข้ามาได้ยังไง ไม่เอาแล้ว มันน่ากลัว โดนัทของฉันมีหนอนเต็มไปหมด ต้องรีบบ้วนปากด่วน อย่าฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรค เออ ค่อยยังชั่ว จบสักที
Hmm.
แมนดี้ถึงตาเธอแล้ว สบายมาก ฉันมีกล่องที่น่ารักจัง โอ้โห โดนัทก็สวยแล้วก็น่ากินมากๆเลย ต้องรีบชิมแล้ว อืม อร่อยจัง รสชาติเหมือนหมากฝรั่ง แล้วถ้าฉันลองเป่าลูกโป่งล่ะ อ๋อ ได้ผล ต้องใหญ่อีก <gasps> เออเออลูกโป่งแตกเลย ฉันมองไม่เห็นนะ ฉันหายใจไม่ออก เอ้ย เอ้ยค่อยยังชั่ว เอาออกได้แล้ว แต่หมากฝรั่งเยอะมาก น่าเสียดายถ้าต้องทิ้งไป เก็บไว้เคี้ยวครั้งหน้าดีกว่า โอ้ยแมนดี้จะทำอะไรจะอ้วก เรียบร้อย เก็บไว้แล้ว เร็วเข้านิโคลตาเธอ โอเค มาดูว่าโดนัทของฉันสวยแค่ไหน และก็มีลิปสติกด้วยอ่ะเลิศจัง ดูสิปากฉันเข้ามากเลย และรสชาติก็เหลือเชื่อ เอาล่ะ ฉันอยากลองโดนัทด้วย อร่อยจัง
Mm.
นี่คือโดนัทที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ฉันชอบ วิเศษ โอ้โห น่าสนใจ ฉันได้โค้ก ดีจัง โอ้ ส่วนฉันมีขวดสายรุ้ง เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ ฉันจะอ้วกตั้งแต่เห็น นี่เข้าเธอก่อน ไม่มีปัญหา ฉันต้องการคัพเค้ก มันจะเข้ากันได้ดีกับสายรุ้ง มาลองกันเถอะ อืม ออกมาสวยและก็น่ากินมากๆ รสชาติจะเป็นยังไงนะ ต้องลอกกระดาษออกก่อนนะ กินเข้าไปมันจะไม่อร่อย ใช่ อร่อยสุดๆเลย โอ้ นี่มันอะไรอะโอ้โห สุดยอดไปเลย ต้องแบบนี้สิ ตัวฉันเปลี่ยนสี ดูสิทุกคน ฮะ อีกแล้ว เจ๋งเหลือเชื่อ สนุกจริงๆ ฮะ แต่ตอนนี้ตาเธอแล้ว
Hmm.
สบายมาก ฉันมีคัพเค้กเหมือนกัน เอามือออกไปนะ เอาล่ะก็ได้กินของฉัน น่าสนใจ ดูเหมือนโค้ก อืม ฉันชอบโค้ก
Mm.
อ๋อ ขอโทษนะ มันกลั้นไม่อยู่นะบริตนี่ตาเธอแล้ว โอ้ย หวังว่าพวกนั้นจะลืม ก็ได้ ต้องทำให้จบเร็วๆ จะได้ไม่มีใครบาดเจ็บ อ๋อ เห็นกันไหมอะ มีปลาอยู่ในนี้ด้วย ฉันไม่ชอบเลย
Ew.
โอ้ย แค่หน้าตาก็ชวนอ้วกแล้ว กลิ่นก็เหม็นด้วย ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาล่ะ นายต้องกินมัน โอ้ไม่ โอเคแล้วถ้าแบบนี้ล่ะ
Oh no!
ไม่ ผมขอตัว ตลกตายล่ะ เออบริตนี่ ฉันกินได้นะถ้าให้เงินนะ โอเค ตกลงเอาไปสิของเธอ เอาล่ะ มาดูกันว่าเธอจะรับมือได้ยังไง เออมันคงไม่ง่ายหรอก แต่เราต้องพยายาม ไม่มีทางหนีได้ เออ เออ ฉันรู้สึกแย่ น่าขยะแขยง แค่เห็นก็จะอ้วก
Ew.
คำสุดท้ายแล้ว ฉันต้องการ ถังด่วนเลย
Hmm.
บะหมี่แข็งแข็งห่วยแตก ไม่มีอะไรดีเลย
Oh no!
โอ้ไม่นะไม่อยากจะเชื่อเลย พวกเขาฆ่าหอยนางรมที่น่าสงสาร เย้ ฉันโชคดี งั้นมาสลับถ้วยกันนะ หยุด
Hmm.
อย่าแตะต้องนะ เฮ้ย หวังว่ามันจะอร่อยกว่าที่เห็น
Oh, man!
โอ้ยกัดไม่ได้เลย ฉันทำไม่ได้ ฟันฉัน เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ฟันฉันหลุด ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วน ไม่นะนี่มันแย่มาก ฉันต้องเรียกหมอฟันมาช่วย ฮัลโหลฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วย โอเค งั้นมาดูกันว่าเป็นยังไง โห ดูน่าสนใจอะ เกือบจะเสร็จแล้ว สุดยอดสักที ฉันสามารถกัดและกินอาหารได้อีกครั้ง
Wow.
ขอบคุณนะคะคุณหมอ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้เดี๋ยวนี้ ขอบคุณ ตาเธอแล้วนิโคล โอเค มาเริ่มกันเลย ฉันรู้วิธีใช้ตะเกียบ ฉันจะลองชิมบะหมี่สวยๆ ดูน่ากินจริงๆ อืม ใช่ อร่อยมากๆเลย ฮะ ไม่เอาตะเกียบอีกแล้ว แบบนี้เร็วกว่า เธอคือสัตว์ป่า นี่เพื่อน ใช่ มันอร่อยมากๆ โอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ก็มันอร่อยดีนี่นา ขอโทษที ตาเธอแล้ว โอ้ย แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ ต้องใช้ยังไง เฮ้ย ดูไม่น่ากินเลยสักนิด แต่ว่าต้องลอง โอ้ย ตะเกียบงี่เง่า กินไม่ได้เลย เอาล่ะ ฉันจะทำส้อมที่สะดวกให้ตัวเอง และทุกคนจะต้องอิจฉา เสร็จแล้ว ออกมาไม่เลวเลย แล้วพวกเธอล่ะว่าไง ก็ดีนะ งั้นมาลองกันเถอะ อ๋อแบบนี้ค่อยสะดวกขึ้นหน่อย แต่ไม่น่ากินอยู่ดี มาลองกัน ว้า อย่าแหยงอ่ะ ฉันไม่ชอบเลย โอ้เอามาให้ฉันนะ ไม่ให้ฉัน ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อย เกิดอะไรขึ้นนะ ฉันไม่เข้าใจเลย สาวๆ พวกเธอทำอะไรกันหยุดนะ พวกเธอนี่น่าเหลือเชื่อทะเลาะกันเพื่อสิ่งนั้นเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้างอะ โอ้ยเจ็บจังเลยอะ เฮ้ย